อ่า ไม่ได้โพสต์มาหลายปีนะครับ ทาง YouTube ร้านเสกสำเพ็งนะครับจำหน่ายกระเป๋าเข็มขัดแว่นตาหมวกนะฮะแล้วก็กระเป๋าคาดเอวคาดอก วันนี้นะฮะวันนี้มาทักทายลูกค้า หลังจากที่ไม่ได้โพสต์นาน ก็จะพาชม ร้านที่อัปเกรดไปนะครับร้านเราอัปเกรดใหม่ก็คือ โซนแว่นตา โซนแว่นตาเราแบบอัปเกรดใหม่เมื่อต้นปีนะครับ สินค้าเยอะมากตอนนี้ เต็มทุก shelf นะครับเต็มทุก shelf วันนี้ก็เป็นวันที่เอ่อยี่สิบสี่เดือนมีนาคมสองห้าหกแปดนะครับ เดี๋ยวจะโพสต์ลงทาง YouTube นะครับให้ เพื่อนๆลูกค้าได้ดูนะครับได้ชมถ้าใครสนใจถ้าใครค้นหา สินค้านะครับพวกกระเป๋าประเภทกระเป๋าเข็มขัดแว่นตาไปขายต่อ ที่ตลาดนัดที่ห้างที่งานประจำปีนะครับก็ สามารถติดตามร้านเราได้นะครับร้านเรา มี แว่นตามีกระเป๋านะครับขายในราคาส่งนะครับ ร้านเสกสำเพ็งนะครับร้านเสกสำเพ็ง เดี๋ยวนี้จะพามาชมโซนแว่นกรองแสงนะ โซนแว่นกรองแสง นะฮะมีหลายรุ่นเลยนะครับประมาณหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยรูปแบบน่าจะมีนะครับ กรอบโลหะ เลนส์กรองแสงนะครับ สวยๆถ้าลูกค้าที่ขายอยู่นะซื้อไปขายอยู่หรือว่าซื้อจากร้านอื่น หรือว่าซื้อที่ไหนก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ ขายตามตลาดนัดหรือว่าตามงานนะครับก็จะรู้ว่า งานตัวนี้เป็นแบบไหนนะครับ ส่วนมากจะมีคล้ายๆกันมันเหมือนกันแต่ละร้านของร้านส่งนะครับ แต่ของผมจะ ได้เปรียบอยู่อย่างหนึ่งคือของผมจะหลากหลายนะครับ แบบจะเยอะนะฮะ แบบจะเยอะมาก ผมมี หลายโลโก้นะครับที่ผมสั่งเข้ามา งานถือว่าผ่านทุกตัวนะครับเพราะว่าคัดสรรอย่างดีนะฮะ รุ่นไหนไม่ดีโลโก้ไม่ดี ที่เคยเอามาขายแล้วโครงสร้างไม่ดีเลนส์ไม่ดีผมตัดออกเลยนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแต่ตัวที่ ขายดีและก็ คุณภาพนะครับ อ่ะถ้าอยากดูแบบ ชัดๆเลยก็ทักส่วนตัวมานะครับทางแชททางไลน์ก็ได้นะครับ ก็จะมีผมจะอัปเดตไว้ แว่นหลายรุ่นเลยนะครับเป็นรุ่นๆเลยแต่ละรุ่นก็มีกี่สีก็จะจะอัปเดตไว้นะฮะในภาพเป็นภาพนิ่งนะครับ อันนี้เมื่อกี้โซนแว่นตากรองแสงเนาะขาพัดโลหะ ตอนนี้ก็จะพามาดูโซน กรองแสงขาพลาสติกนะครับ ส่วนมากแว่นเลนส์ใสพวกนี้จะเป็นแว่นกรองแสงนะครับตอนนี้ขายแต่แว่นกรองแสงเลยนะครับเพราะว่า คนสมัยใหม่ยุคใหม่นะครับก็ ดูโทรศัพท์กันเยอะนะครับก็ต้องมีตัวช่วยนะครับก็คือแว่นตา เอาไว้กรองแสงนะครับ กรองแสงสีฟ้ากรองแสง คอมนะครับแบบนี้นะครับ สวยแล้วก็ถูกนะฮะสวย คุณภาพแล้วก็ถูก อ่ะอันนี้แค่ยกตัวอย่างให้ดูนะครับถ้าอยากจะดูชัดๆดูแบบ ว่ามีกี่แบบชัดๆก็ทักมาบอกทักมาถามได้นะครับทางแชท หรือทาง ไลน์ นะครับ ไลน์ ของ เอ่อ ไลน์ ของร้านเรานะครับก็คือ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ หก สี่ ห้า หนึ่ง สอง สี่ แปด เก้า สี่ นะครับ ก็แอดไลน์เป็นเพื่อนกันแล้วก็ ทักมาสอบถามได้นะครับช่วงนี้ก็ใกล้สงกรานต์แล้วนะครับใกล้สงกรานต์แล้วก็มี แว่นเล่นสงกรานต์เล่นน้ำสงกรานต์ก็มีนะครับร้านเรา มีจัดจำหน่ายนะครับมีหลายสี เหมือนเดิมถ้าอยากรู้ว่ามี กี่แบบก็ทักมานะครับ อ่ะ อันนี้ก็แว่นเด็กนะครับ ส่วนแว่นเด็ก จะมีหลายแบบเลย ประมาณเอ่อ ประมาณแปดสิบแบบก็น่าจะมีนะครับแปดสิบแบบ แว่นเด็กเนี่ยเยอะมากครับ จะพาดูแบบเร็วๆเลยนะครับ อันนี้ก็คือแนะนำตัวใน YouTube ก่อน ถ้าใครสนใจ อยากได้สินค้าไปขายก็นั่นแหละ ทัก inbox มาทักแชทมา ทาง ไลน์ นะครับ Facebook เราก็มีนะครับ Facebook เราก็ เอ่อชื่อก็ พอสศิลสิทธิ์นะฮะ Facebook เมื่อกี้มีเมื่อกี้พาไปดูกล่องนะ โทษทีนะครับ กล่องใส่แว่นตานะเมื่อกี้ สวยๆนะ กล่องแว่นสายตานะครับ โอเคเดี๋ยวพาไปดูโซนด้านใน นี่แว่นสายตาสั้นนะครับ อ่าโซนด้านในก็จะเป็นแว่น Ray-Ban เลนส์กระจกนะครับอันนี้คือเลนส์กระจกหมดเลยนะที่มีโลโก้ตัวนี้เลนส์กระจกนะครับ มีหลายรุ่นนะครับ อันนี้ก็เป็นเลนส์พลาสติกธรรมดา เลนส์โพลารอยด์ เลนส์โพลารอยด์นะครับ บางตัวก็โบเบนะครับเพราะว่าของขาดนะครับบางตัว โซนนี้คือโซนใหม่ที่เราอัปเกรดมานะ ใหญ่มากนะครับ อัดแว่นได้หลายรูปแบบมากเลย อ่ะก็จะเป็นขาพลาสติกในกระจกนะครับโซนนี้ ให้ดูคร่าวๆแค่นั้นเองนะครับถ้าอยากดู มากกว่านี้ก็ต้อง ติดตามเราทางไลน์นะฮะ นี่ เลนส์โพลารอยด์นะครับโพลารอยด์ ขาพลาสติก ราคาส่งนะครับถูกมาก ราคาส่งถูกมาก ลูกค้าสามารถซื้อไปขาย ต่อขายปลีก ตามตลาดนัด หรือตาม งานประจำปีได้นะครับผม ปกติเราส่งอยู่แล้วนะครับลูกค้าที่สั่ง ของเข้ามานะฮะ นี่ตัวฮิตเลย ตัวนี้ตัวฮิตเลยนะฮะ ขายดีตลอดปี ก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้คือส่วนแว่นตาวันนี้วันนี้แนะนำแค่ส่วนแว่นตานะครับ หน้าร้อนก็จะใส่แว่นแบบนี้นะครับ ก็จะมีสั่งเข้ามาเพิ่มอีกนะครับบางตัวมันหมดนะครับ ตัวนี้ก็ทีเด็ด ทีเด็ดเลยขายดีตลอดกาล อ่ะก็เหมือนเดิมถ้าอยาก ดูสินค้าดูแบบสินค้าพร้อมราคานะครับก็ ทักมานะฮะทางไลน์ก็ได้นะครับเดี๋ยวให้ ไอ ดี ไลน์ทิ้งไว้ ศูนย์ หก สี่ ห้า หนึ่ง สอง สี่ แปด เก้า สี่ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็อัปเกรดใหม่นะครับของเอ่อ ของยังไม่เต็มนะครับของยังไม่เต็ม ห้องใหญ่มากห้องนี้ จับน็อตก็มีนะครับ โอเคเนาะ ถ้ายังไงติดตามเราได้นะฮะทาง ไลน์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก สี่ ห้า หนึ่ง สอง สี่ แปด เก้า สี่ เดี๋ยวจะพิมพ์ไว้ ในข้อความนะครับ โอเค ร้านเสกสำเพ็งยินดีบริการสวัสดีครับ ขอโปรโมทเสื้อ